อ๋อ
ครับผม
นี่คือ Secret Chamber
เป็น Six Chamber ครับเป็นโซน restaurant เป็นบาร์ไวน์ด้วยครับ
อ๋อ ฮะก็จะเป็นบาร์ไวน์อยู่ในนี้
ครับ
โอ้ดีครับดีดีดีอันนี้เป็นโซนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
เป็นผู้ใหญ่หน่อยครับเพราะว่าแบบโซนผู้ปกครองนิดนึงหรือลูกมาอ่านหนังสือพ่อแม่เขินมีแต่เด็กเยอะๆก็มานั่ง
ครับ มานั่งชิลตรงนี้อ๋อดีครับดีแล้วอย่างนี้ที่มาที่ไปของการสร้างทั้งโครงการนี้ขึ้นมามันมาจากไหนฮะ
จูจีกันตรงนี้ก็ได้ <laughs> สร้างบรรยากาศครับ ตอนแรกเราค่อยๆขยับขยายไปเพราะว่าตอนแรกมีแต่โซน
ครับ
library โซนหลักของเราแต่ว่ามาลูกค้าเนี่ยเพราะคนเนี่ยมันหลากหลายหลากหลายสไตล์หลากหลายอันนี้ก็เลยแบบบางคนอยากจะมานั่งทานอาหารแต่มีแต่เด็กๆแล้วเขินเงี้ยอยากจะดื่มแอลกอฮอล์มีแต่เด็กๆเห็นเนี่ยก็ไม่ดีแล้วก็
ครับ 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 ครับ
อ่ะสร้างตัวนี้ขึ้นมาสร้างขึ้นมาอีกโซนหนึ่งให้เป็นโซนสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะเลยแต่เด็กๆก็ขึ้นมาทานอาหารได้อาหารเป็นพวกอาหารยุโรปนะฮะเป็นสเต็กเป็นสปาเกตตี้ครับมีไวน์มีเบียร์ค็อกเทลอะไรเสิร์ฟด้วย
สร้างขึ้นมา ครับ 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 ครับ
ครับ
ก็คือเราเรียกได้ว่าตัวนี้เราก็มีบริการให้กับทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ครับผมใช่
ทั้งโครงการเลยแล้วมีห้องอื่นอีกไหมฮะ
ครบวงจร มีครับมีครับนี่เป็น
อ๋อไปดูห้องอื่นดีกว่าไปครับ
ได้ครับ
ตรงนี้คืออะไรครับพี่
ครับผม ตอนนี้เป็น Too Fast Gen 2
Gen 2
เป็น Gen 2ของเราคือสร้างเพิ่มขึ้นมาเพื่อรองรับ
สร้างเพิ่มขึ้นมา
เป็นสำหรับเหมือนสไตล์แบบแนว
คือ
jungle นิดนึงให้บรรยากาศมีต้นไม้น้ำตก
ฮะ อ่า
ให้นั่งกับสนามหญ้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า
อ่าอ่า ก็จะสบายๆเหมือนอยู่ในสวนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีห้องแคปซูลด้านบนสำหรับกลุ่มหรือว่าที่ติวกันใช้ส่งให้เสียงก็อยู่ข้างบนไปเลยครับ
อ๋อก็อยู่ข้างบนเลยแยกกันไปเลย
แยกกันไปเลยครับ
อ๋อเป็นการสร้างบรรยากาศให้กับคนที่อยากจะ
ต่อไปครับ
มาทำงานกลุ่มมาเรียนมาอ่านหนังสือมารวมตัวกันอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าโต๊ะ ที่นั่งก็หลายรูปแบบอยากนั่งเป็น
ครับ
bean seat เป็นเคาน์เตอร์เป็นนั่งกับพื้นนั่งกับโซฟาแล้วแต่
โอ้อันนี้ก็คือจริงๆรองรับนักศึกษาซะส่วนใหญ่นะ
เอาตามสบายลูกค้าเลย นักศึกษาด้วยคนทำงานด้วย family ด้วยแต่ตรงนี้เด็กๆจะชอบอย่างยิ่งเดี๋ยวไปโซนต่อไปนี่เป็นโซนเด็กเลย
ครับ เด็กๆโซนเด็กเลยนะฮะอันนี้เด็กเด็กจิ๋วเลยนะฮะ
โซนเด็กครับเป็นโซนอาราเล่
อาราเล่เลยเหรอโอ้โหนี่เด็กเลยเนี่ยนี่หลังคาเตี้ยเลยเนี่ย
ครับผม ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นั่งได้หมดใช่ครับบรรยากาศมันอยู่ในสวน
ฮะ เหมือนอยู่ในสวนเลยฮะ
มีท้องฟ้ามี
อันนี้คือมันเป็นมีเป็นห้องห้องนี่คืออะไรครับ
สนามหญ้า ห้องนี้คือห้องเราให้ใช้แบบว่ามาเป็นกลุ่มนะฮะต้องการความเป็นส่วนตัวก็จะให้เป็นห้อง
ครับ อ๋อ
เป็นห้องเป็นลายการ์ตูนแล้วแต่
ก็อย่างนี้นี่มีน้องๆใช้อยู่ก็อยู่เป็นกลุ่มไปเลยก็นั่งประชุมกันนั่งคุยกัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ นั่งประชุมนั่งติวนั่งอะไรกันบางคนก็เอาติวเตอร์มาคนแล้วก็รวมๆกับเพื่อนมาก็มานั่ง
ครับ แล้วอย่างนี้เรามีค่าบริการไหมฮะ
ไม่มีเราก็คือหลักๆเลยพวกนี้เราจะไม่คิดอะไรทั้งนั้นเลยคือมา8 ถึง 10ที่เนี่ยอยากใช้ห้องว่างเข้าไปเลย
ครับ
ครับแต่เราให้ใช้ห้องหนึ่ง3 ชั่วโมงแต่ถ้าไม่มีคนมาส่ง
ก็คือบริการหลักของเราก็คือส่วนใหญ่ก็คือขายอาหารเครื่องดื่ม
อาหารเครื่องดื่มนะครับมีบริการฟรีพวก
ใช่ไหมฮะ
Wi-Fi มีพวกปลั๊กไฟเนี่ยเราชาร์จมีตรงไหนชาร์จได้เต็มที่เลยไม่มีหวง
อ๋อ
ครับ
โอ้สุดยอดมากๆมีสายต่อให้อีก
ปลั๊กไม่พอสายต่อไม่พอไปยืมได้อีก ได้ครับใช่
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
เอาให้ฝากกันสักนิดนึงแล้วกันครับถ้าเผื่อว่าใครสนใจอยากจะมาอยู่ตรงไหนเอ่ยแล้วมายังไงบ้าง
ครับ ก็ Too Fast to Sleep นะครับอยู่สามย่านสเตชันนะครับมาง่ายตรงข้ามจามจุรีสแควร์หรือว่า
ครับ
มา MRT เนี่ยขึ้นสถานีวัดหัวลำโพงเลยออกประตู1เดินเลี้ยวขวามาแป๊บเดียวถึงเลยครับ ถ้าท่านไม่รู้จะไปไหนนะครับกลางค่ำกลางคืนหรือว่าทั้งวันเนี่ยหาที่นั่งสบายๆไม่ได้เนี่ยก็มาเลย Too Fast to Sleep ครับยินดีให้บริการครับ
เจ๋งมากๆครับสถานที่แห่งนี้ผมขอแนะนำครับถ้าเผื่อว่าใครเป็นนักศึกษาเป็นคนทำงานอยากจะมานั่งคิดงานมาเจอกับเพื่อนมาสร้างความคิดดีๆสร้างแรงบันดาลใจกันที่นี่ครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคาเฟ่ที่เปิด 24 ชั่วโมง แถมมีดีไซน์ร้านที่น่านั่งอย่างมากเลยทีเดียว ใครที่อยากหาที่นั่งทำงานยามดึกบรรยากาศดีๆ ก็ลองแวะมาได้นะครับกับร้าน Too Fast to Sleep ช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตเทรนด์แฟชั่นที่ไหนต้องติดตามกับช่วง Good Look Good Life ครับ สนับสนุนโดยสิงห์ไลท์